ก็ตัณหาว่าเราเป็นคืออย่างไร คือไม่แยกธรรมอันใดอันหนึ่ง คือรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ออกจากกันแล้ว ได้ฉันทะว่าเราเป็น ได้มานะว่าเราเป็น ได้ทิฏฐิว่าเราเป็น เมื่อธรรมทั้งสามนั้นมีอยู่ ธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้าเหล่านี้ว่า เราเป็นโดยประการนี้ หรือเราเป็นอย่างนั้น หรือเราเป็นโดยประการอื่นก็ย่อมมี ก็ตัณหาว่าเราเป็นโดยประการนี้คืออย่างไร คือตัณหาว่าเราเป็นกษัตริย์ หรือเป็นพราหมณ์ เป็นแพทย์ หรือเป็นสูตร เป็นคฤหัสถ์ หรือเป็นบรรพชิต เป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ มีรูป หรือไม่มีรูป มีสัญญา หรือไม่มีสัญญา หรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ อย่างนี้ชื่อว่า ตัณหาว่าเราเป็นโดยประการนี้